หน้าคอยตกเครื่องบินมากอะไร สร้างทำผมก็ต้องเป็นช่างแต่งหน้าจะแบบ two in one เลยในตัวพี่น้อง
เป็นสุยาง
two in one ก็คือช่างแต่งหน้าจองตั๋วเครื่องบินผิด
ไปส่งอันนี้แม่ตอน
อัน อันพูดอะไรก่อน
บังพัดที่
ฮัลโหลฮัลโหลทีมสีอะไรก็ช่างสวัสดีไม่เห็นหู อัน ไฟกันเลยอันวางเอาให้ในหลักสร้างแต่งหน้าเขาตกเครื่องบินพี่น้อง ก็เลย รับจบมาเดี่ยว ทำผมแต่งหน้า and ขับรถ
หา
and คือว่าสิบสอง
อันนี้ไม่ได้เป็นอันนี้ไหมเลข
นี่มันซับกัน
แล้วอันนี้คืออะไร
อะไรคือสิบสอง พูดบอกสิบสองสิบสองคืออะไร
นี่เดี๋ยวสิบเอ็ด
ใหญ่ไรก็ได้
เจ
เอามันสิบเจ็ดล่ะ
อันนี้สิบเอ็ดหรือเปล่าแล้วก็สิบ
สิบสี่แหละได้ดิ
อืม
พี่คะสตูสิบสองอยู่ตรงไหนครับ
แม่
อ่านี่
ใจสิบสอง
อันใหญ่นี้เลยเหรอครับ
สวัสดีครับ
หาอย่างเดียวจะสู้ได้ครับ
หาของแต่งหน้าที่ใส่ถ้ามันเป็นอะไร
ผมไปสตูเก่าครับ
ทีมสีน้ำเงินมาแล้วอันนี้สีอะไรนี่
สีม่วงค่ะ
สีม่วงกับสีน้ำเงินขึ้นยาน้ำกันเรียกอะไรใส่ขึ้นแท้
พอแต่ว่า
เอามาถึงกี่โมงมาแต่งหน้าเสร็จแล้ว
พอแต่ว่าแต่งหน้า พากันมาแต่เจ็ดโมงครับผู้หญิงเขามาแต่ตีห้าบุ
อ๋ออันนี้จะอะไรนะบ้าง
แล้วแล้วจะไปแต่งตัว
วันนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าอะไรจะเป็นยังไงใครจะเป็นยังไงแต่คนนี้เขาก็เจ๋งอยู่แล้วแต่ว่าเจ๋งน้อยกว่าสีน้ำเงินนิดนึงนะ
ครับผม โอเคครับ
ใส่เข้าให้ไหน
อันนี้ไงนี่
ฮะ อัน สรุปแล้วศาสนาศาสนาปไหนมากพี่น้อง คุณแซมมี่ไม่ได้มานะฮะ ของห้องนี้ที่เราเคยมาแต่งนะอยู่ตอนที่ว่าเราถ่ายนั้น อะไรนะไอ้กำแพงนะ
ตอนแรกเลย
งานบาพูดติดป้ายใช่ไหม
อ่า
แมนบอ
แต่งหน้าของแฟน
ไปมาพี่แอน
โอเค
ห้องเดียวกันใช่ไหม
หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่ง
สตูสิบสอง
อันนี้สิบสอง
เขาบอก
หมดแล้ว
น่าใช่แหละ
ใช่เลย
นำเลย
รายการเดียวกัน
แต่งห้องเดียวกันกับคุณแอนอรดีนะฮะวันนี้แมวผู้พี่น้องมาของผิดบู พร้อมแล้วเดี๋ยววันนี้อัปเดตเรื่อยๆนะครับ
กันเลยคนละแอบเนาะกันเลยคนละรายการไปเลย
ไปคนละรายการไปเลย
หนูก็ไม่ยังไม่มั่นใจก็เลยยังไม่กางของก่อน
เก็บใหม่ก็ได้
เพื่อกางของเลยไม่เก็บ
รายการนะแปดโมงแต่งหน้าเพื่อให้พี่เดียมามานะแปดโมงนี่เห็นไหมนี่อืม แต่ว่าตอนนี้ เดี๋ยวจะเติมแต่งหน้าแล้วพี่น้องเดี๋ยวจัดของแต่งหน้าแป๊บนึงเด้อ นะครับผมเราติดตามว่าเราจะต้องซีซั่นสอง ผ่านไปแล้วละสองสัปดาห์พี่น้องไปไหนมวนบอกับบทบาทใหม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โค้ชทีมสีน้ำเงิน เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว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 ความห่วงใยจาก เอฟ ซี เอฟ ซี เขากลัวศิลปินร้อนเขาบอกว่าถอดเสื้อกั๊กออกหน่อยเร็วเออเฮ็ดโดนลานาไปที่ประตองยานมิจะซุ่มหีเชี่ยวๆอยู่นี่ก็ได้ของดีๆมีแต่หำกับปลาหมึกนะพี่นะว่าบาที่นี่มาเจอเซตนี่บอกได้ว่าแห้งจังขอนำเสนอแดนเซอร์ใหม่เข้าวันนี้มาทำงานวันที่เท่าไหร่แล้ว งานที่สี่ครับผม งานที่สี่แล้วหัวก็มาเห็นงานสี่มือพี่น้องเอ้านำโดยน้องฟลุกโตเกียวมิวสิกและน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกแม็กซ์สรันโตเกียวมิวสิกครับสามหนุ่มจากโตเกียวมิวสิกแดนเซอร์ชายแท้